ทำยังไงที่เราจะสามารถเรียกคืนเงินภาษีหนึ่งเดือนนี้กลับมาให้เราได้นะคะการปล่อยเช่าไม่ต้องเสียภาษีนะฮะ สวัสดีครับทุกคนอยู่กับ Zeasars นะ Zeasars Property King นะคะจากเพจถูกถึงล้านด้วยการลงทุนคอนโดนะครับวันนี้นะครับซีนะคะจะมาให้เทคนิคนะครับสำหรับพนักงานประจำที่มีรายได้สูงนะครับคนที่มีรายได้สูงนะครับสำหรับเรื่องของภาษีนั่นเองนะคะเพราะว่าเรื่องของภาษีเนี่ยยิ่งเราเป็นพนักงานประจำแล้วรายได้เยอะเนี่ยภาษีก็ต้องเสียเยอะตามนะภาษีก็จะเป็นขั้นบันไดเลยนะคะล่าสุดนะคะซีได้ไปคุยกับนักลงทุนนะครับที่เขามีรายได้นะครับสามแสนนะครับเป็นเป็นคุณหมอนะฮะคุณหมอห้องฉุกเฉินนะครับซีก็ถามว่าคุณหมอปีนึงเสียภาษีเท่าไหร่นะคุณหมอเขาบอกว่าก็เท่ากับเงินเดือนนะคะเดือนหนึ่งเออเงินเดือนสามแสนนะฮะเสียภาษีสามแสนนะจ๊ะโอ้โหหนักไหมหนักมากเลยนะครับสำหรับคนที่เป็นพนักงานประจำนะฮะคือตั้งแต่รายได้สามหมื่นขึ้นไปก็เริ่มเสียภาษีแล้วเนาะแต่มันก็จะเสียเป็นขั้นบันไดไงก็จะเสียน้อยอยู่อาจจะไม่รู้สึกนะครับพอรายได้เริ่มแตะห้าหมื่นเนี่ยเริ่มจะรู้สึกแล้วเอ้ยทำไมเราเสียภาษีเยอะจังนะครับวันนี้นะครับซีจะมาแชร์นะครับวิธีการที่ทำยังไงพนักงานประจำเนี่ยสามารถที่จะได้ในส่วนของภาษีที่เราจะต้องหักคืนเหมือนกับวันนี้เราทำงานนะครับหนึ่งปีใช่ไหมหนึ่งปีมีสิบสองเดือนเท่ากับว่าเราทำงานอ่ะสิบสองเดือนก็จริงแต่เราได้รับเงินแค่สิบเอ็ดเดือนนะเพราะว่าอีกหนึ่งเดือนเราต้องจ่ายค่าภาษีถูกไหมแต่ว่าวันนี้ครับเดี๋ยวซีจะมาแชร์วิธีการให้ฟังว่าทำยังไงที่เราจะสามารถเรียกคืนเงินภาษีหนึ่งเดือนนี้กลับมาให้เราได้นะคะจริงๆแล้วนะครับในส่วนการลดหย่อนภาษีนะมันมีหลายตัวมากนะครับเพื่อนๆสามารถไปดูได้นะครับเดี๋ยวซีจะหาข้อมูลมาไว้ให้อีกทีนึงแล้วกันนะครับทางหน้าเพจนะครับเป็นข้อมูลว่าอะไรที่มันสามารถหักลดหย่อนภาษีได้นะครับแต่สิ่งหนึ่งเลยที่สามารถหักลดหย่อนภาษีแล้วก็หักภาษีได้เยอะด้วยนะครับก็คือในส่วนของดอกเบี้ยในการซื้อบ้านหรือคอนโดนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆเป็นพนักงานประจำที่มีได้สูงนะครับแล้วนำนะครับจะเรียกเงินเดือนนะครับคือเครดิตมาต่อยอดในการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ปุ๊บนะครับนอกจากจะมีรายได้เพิ่มแล้วที่เราไม่ต้องเสียภาษีรายได้จากการปล่อยเช่าไม่ต้องเสียภาษีนะฮะแล้วเราก็ยังมีสิทธิ์เรียกเรียกดอกเบี้ยนะครับที่เราผ่อนแบงก์ไปนะครับมาลดหย่อนในส่วนของภาษีได้ด้วยนะครับอย่างนักทุนซีเนี่ยก็เอาไปลดหย่อนนะครับซึ่งปรากฏว่าเขาก็ได้เงินกลับมาครับเมื่อก่อนนะเสียภาษีแต่พอไปลดหย่อนปุ๊บได้เงินค่าภาษีกลับคืนมาไม่พอปุ๊บครับได้เงินภาษีกลับเพิ่มขึ้นมาอีกเป็นหลักหมื่นเลยนะอันนี้นะครับคือวิธีการหนึ่งที่เราเนี่ยสามารถที่จะเรียกคืนภาษีได้แล้วก็เป็นสิทธิประโยชน์อย่างหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นพนักงานประจำแล้วอย่างลงทุนอสังหานะครับซีเรียกว่ามันเป็นรายได้แฝงละกันที่มันมากับการลงทุนนะคะซึ่งเราก็เรียกคืนโอ้โหเงินเราก็กลับมาเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะเพื่อนลองคิดตามนะครับการลงทุนอสังหาเนี่ยผู้เช่าเป็นคนช่วยจ่ายให้เราทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยนะครับตัวอย่างนะครับก็คือห้องนี้นะครับห้องนี้เนี่ยก็กำลังจะปล่อยเช่านะครับซึ่งเพิ่งโอนนะฮะปล่อยเช่านะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับแต่ว่าผ่อนผ่อนถูกกว่านั้นทีนี้เนี่ยนอกจากที่เราจะได้กำไรในการปล่อยเช่าแล้วนะครับในส่วนของตัวดอกเบี้ยที่ผู้เช่าจ่ายให้เราเนี่ยครับเราก็สามารถเอามาหักลดหย่อนภาษีได้อีกนะครับซึ่งมันได้แบบหลายต่อมากนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคืออสังหาเนี่ยมันมีมูลค่าเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับซึ่งซีมองว่ามันเหมาะมากสำหรับคนที่เป็นพนักงานประจำแล้วมีรายได้ตั้งแต่แบบ ห้าหมื่น บาทขึ้นไปนะครับสามารถเอาเครดิตของตัวเองตรงนี้มาต่อยอดในอสังหาได้แล้วก็รับรายได้เพิ่มหลายช่องทางจากรายได้เพิ่มจากอสังหาก็ไม่ต้องเสียภาษีนะครับแล้วทีนี้มันก็ยังไปหักลดหย่อนในส่วนของภาษีได้ด้วยนะครับซึ่ง detail ในการหักลดหย่อนภาษีเนี่ยซีจะคุยให้กับนักลงทุนของซีนะครับที่เป็นนักลงทุนที่ลงทุนกับซีนะซีจะคุยให้ฟังว่าโอเค ของเขาเนี่ยเขาสามารถหักลดหย่อนภาษีได้เท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นอีกทริคนึงนะคะสำหรับเพื่อนๆที่พี่มีรายได้สูงนะครับแล้วอยากที่จะมีตัวช่วยในส่วนของเรื่องภาษีนะครับรู้สึกว่าเอ้ยเราเสียภาษีไปอ่ะเราอยากจะเอาตรงนี้ไปทำอย่างอื่นให้มันเกิดประโยชน์ดีกว่านะครับก็สามารถที่จะทักมาปรึกษาซีได้นะครับเดี๋ยวซีก็จะวางแผนให้แบบละเอียดนะครับไม่ต้องกังวลเนาะแล้วก็วันนี้ครับคือซีเป็น one stop service นะครับนอกจากที่ซีนะครับจะเป็นที่ปรึกษาในเรื่องการลงทุนอสังหาแล้วนะครับซียังวางแผนเรื่องการเงินให้ด้วยนะว่าเราจะบริหารอสังหาริมทรัพย์ยังไงนะครับให้มันมีรายได้เพิ่มขึ้นมาหลายช่องทางจริงอสังหามันสามารถสร้างรายได้เพิ่มหลายช่องทางมาก แล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือในเรื่องของสิทธิประโยชน์ด้านภาษีซึ่งเป็นรายได้แฝงนั่นเองนะครับโอเคครับก็อันนี้แหละคร่าวๆแล้วกันน้องจริงในเรื่องของลดหย่อนภาษีมันมีหลายตัวมากที่สามารถช่วยลดหย่อนภาษีนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประกันชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกองทุนนะครับกองทุนที่เป็นกองทุนแบบเกษียณนะครับก็สามารถลดหย่อนภาษีได้เหมือนกันนะครับสำหรับคนที่มีพ่อแม่ที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปก็สามารถลดหย่อนได้นะครับมีลูกหรือว่ามีภรรยาก็ลดหย่อนได้ ยังไม่มีครอบครัวนะครับถ้าอยากลดหย่อนภาษีนะครับซีแนะนำให้ลงทุนอสังหาดีกว่าไม่จำเป็นต้องไปหาครอบครัวถ้าเกิดว่าไม่มีนะ <laughs> เพื่อมาลดหย่อนนะอันนี้ไม่ต้องนะฮะโอเคครับก็สำหรับใครนะครับที่มีรายได้นะครับตั้งแต่ ห้าหมื่น บาทขึ้นไปนะครับอยากที่จะเริ่มต้นในการลงทุนอสังหานะครับและอยากที่จะมีสิทธิประโยชน์ทางด้านภาษีแล้วก็ดอกเบี้ยที่มันถูกนะครับแล้วก็อยากที่จะมีเงินก้อนเพื่อไปต่อยอดในธุรกิจของเราให้มันเติบโตนะครับก็สามารถทักมาปรึกษาซีได้เลยนะครับซีก็ยินดีให้คำแนะนำนะครับและสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอย่าลืมกด subscribe ให้ผมดูพี่ซีนะครับแล้วก็คลิปหน้านะครับซีจะมีความรู้นะคะมาให้เพื่อนๆนะครับก็ไม่ต้องกังวลนะครับอยู่กับช่องซีนะคะซีจะให้ความรู้ทั้งการเงินทั้งการลงทุนนะครับโอเคแล้วก็ไลฟ์สไตล์ด้วยนะคะโอเคสวัสดีขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับชุบ